สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องสวนผักยายไหมทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้ก็อยู่นำเฮาคือเก่านะคะ ช่องสวนผักยายไหมค่ะ มาค่ะ มาชมกันว่ามื้อนี้คุณยายไหมสิพาเฮ็ดอีหยังกินกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ยังย่างบักพริกนะคะ พี่น้อง ย่างบักพริกจีพริกนะคะ ภาษาอีสานก็คือจีพริก จีพริกไปเฮ็ดอีหยังวะติ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ จีหอมๆ ย่างหอมๆ หอมบ่ค่ะ ได้กินกันบ่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เมนูหลักของเรา พระเอกของงานนี้ก็คือจีซอนนะคะ จีซอนก็คือขั่วค่ะ ขั่วแห้งๆนะคะ แล้วก็มาทำการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เตรียมวัตถุดิบลงครกกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็สิมีมีพริกกระเทียมหอมแดงนะคะ แล้วก็บักม่วงนะคะ บักม่วงน้อย บักม่วงส้มนะคะ ตำใส่กันเลย จะได้ความเปรี้ยวจากบักม่วง มีความตั้งใจมากเลยนะคะ เมนูนี้ หมู่เพิ่นว่าแซ่บพี่น้องก็เลยย้านเพิ่นตั๋วได้ก็เลยต้องมาลองกินเฮ็ดกินเบิ่งซั้นเดะ ว่ามันสิออกมาเป็นรสชาติจั่ง นี่ค่ะ หอมแดงลงไป โขลกค่ะพี่น้อง โขลกรวมกันแล้วก็ขูดบักม่วงน้อยลงไปนะคะ บักม่วงเปรี้ยวค่ะ จะได้ความเปรี้ยวจากบักม่วงนะคะ ขูดหรือว่าสับก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก มาค่ะ โขลกร่วมกันเลยนะคะ ตำนะคะ ตำมะม่วง ตำเครื่องไป ตำจีซอน แล้วสุดท้ายก็จะเอาแมงจีซอนลงไปในโครกนะคะ โขลกร่วมกันค่ะกับเครื่อง แล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบ ยังเปรี้ยวบ่พอเพิ่นว่าคุณแม่ว่า ใส่เปรี้ยวเข้าไปอีกค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะ อ่า เตรียมพระเอกของเรานะคะ อืมค่ะ ใส่พระเอกของเรื่องมื้อนี้ลงไปนะคะ จีซอนค่ะ เราไต่กันมาสดๆจากทุ่งนาเลยนะคะ ไต่กันมาสดๆเลยค่ะ ไปจับมากันมาเองเลยค่ะ ตำให้แหลกๆนะคะ สิได้เข้าเครื่อง อืม ทำการตำกันเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้น ขั้นตอนปรุงรสชาตินะคะ ปรุงรสชาติตามชอบเลยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ พริกป่น ชูรส แล้วแต่ชอบเลยค่ะ รสชาติก็สิออกมาเป็นนัวๆ เปรี้ยวๆ มันๆของจีซอน ใส่ปลาร้าลงไปนำนะคะ เพื่อความนัว มาค่ะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วขั้นตอนที่เรารอคอยกันนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ พี่น้องพุ่นน่ะ จ้ำคำใหญ่ๆคุยคำใหญ่ๆกินกันเลยค่ะ ไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟยายไหมว่า ไปเบิงไปเบิงพี่น้อง นี่คือ ป่นจีซอนนะคะ อาหารบ้านๆปีละครั้งนะคะ ถึงสิมีจีซอนขึ้นมาให้กินแบบนี้ สิมาตามท้องนา นี่ค่ะ บางทีก็สิอยู่นำต้นไม้เนาะ อันนี้เรามาจากทุ่งนานะคะ เอาไฟไป เปิดเสียง เปิดเสียงล้อไฟไปไต่พี่น้อง นี่ค่ะ เก็บผักปีนปีนะคะ ผักลิ้นปี่ไปกินกับป่นจีซอนกันเลยค่ะ สดๆจากสวนผักยายไหมนะคะ มันเกิดข้างสวนผักพี่น้อง เก็บค่ะเก็บ เก็บไปล้างนะคะ กินกันสดๆไปเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากมายจริงๆ ได้แล้วพี่น้องบัดนี้ไปล้างกันเลยค่ะ ล้างให้สะอาดพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ขึ้นโต๊ะค่ะ โอ้โห นี่ผู้เพิ่น มารีวิวการกินป่นจีซอนให้คุณยายไหม ข้าวเหนียวร้อนๆคุยคำใหญ่ๆเพิ่นว่า เพื่อความ แซ่บ กินกับผักค่ะ ผักลิ้นปี่ที่เราเก็บมาสดๆกันนะคะ กินข้าวนำกันพี่น้อง มีแกงหน่อไม้นะคะต้มไข่ป่นมะเขือก็มี ที่สำคัญเลยมื้อนี้ก็คือป่นจีซอนนะคะ หากินยากพี่น้อง ไปค่ะ คุยค่ะ คุยคำใหญ่ๆ ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆ ฮักแพงกันไว้คือปั้นข้าวเหนียวเพิ่นว่าค่ะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมเฮาช่องสวนผักยายไหมนะคะ